กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับเกม Free Fire วันนี้ก็จะมาเล่น ซี วี ซี จะดับดับ แต่งตัวแบบนี้มันไม่จ้าบว่ะ แต่ผมไปแต่งตัวใหม่ให้มันจับกว่าเดิมอยู่ ทุกคนเมื่อกี้ผมจะกด stop ตรงนี้ใช่ไหม ที่มันเป็นรูปแบบเออเออตรงนั้นแหละแล้วผมเกือบไปกด ปิดคลิปอะเกือบแล้ว เกือบได้อัดใหม่อะ เห็นอะไรน่าสนใจหน่อยไม่ได้ เออวิวอัตรายิงหนึ่งจอกอสองความเร็วเคลื่อนที่ลดหนึ่งเอ้ยมันความเร็วเคลื่อนที่มันจะเป็นต้องลดหรอกปกติมันก็ช้าอยู่แล้ว เอ้ยน่าสนใจนะ skin นี้ผมชอบ นี่ skin เก่า แต่กูไม่มีเพชรเลยสักเม็ด ไม่มีเอฟเฟกต์เอาออกไปอันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้ออกดีกว่า เอาออกไว้ก็เท่านั้นแหละไม่ได้สุ่มเว้ย คลิปจะหนึ่งนาทีอยู่แล้วเนี่ยกูทำอะไรไม่ได้จะหนึ่งนาทีดิมันหนึ่งนาทีไปแล้วโอเค สี่สี่จับระดับจริงนะ กดไปเลย โหว่าจะกดท่าเต้นซะหน่อยแม่ง เจอกันในเกมเลยเดี๋ยวคลิปยาวขี้เกียจรอโหลดนาน คืนนี้ทุกคนผมมาพากทีหลังนะตั้งแต่ต้นต้นเลยอะ แล้วกูก็เพิ่งรู้ว่ากูลืมเปิดไมค์ เรามาฟังเสียงพ่อหนุ่มคนนี้กันเลย โอ้โหไอวีนกูอัดมาตั้งนานลืมเปิดไมค์ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปพากทีหลังก็ได้ เอาเพื่อนกูล้มไปแล้ว ใครอยากเห็นผมยิงหัวก็ไม่ต้องหวังอะไรเลยกูอัดตัว อ้าว โป้งโป้งโอ้ยนักมวย อย่าทำผมเลยครับนักมวยอย่าทำผมเลย สวย ชุบกูหน่อยเพื่อน ชุบเออสวย ชุบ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 สิเออ คิดว่าจะไม่ชุบซะแล้ว อุ้ย เอาหมอมาซะด้วย เอ้ากูซูมทำไม อัดตัว <laughs> โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวนกูเกือบตาย ปัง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 โอ๊ย รู้สึกเล่นไม่ค่อยถนัดเลย Free Fire Max อะ หรือเปล่าไม่รู้หรือผมกากเอง เอ้ยตัดไปตอนแพ้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ตัดเอ้ยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย สวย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  เอ้ยไม่ชุบกูก่อนแล้ววีเนี่ยเอาชุบกูเสียเออยิงมันถ้ามันใกล้ขนาดนั้นไม่ต้องชุบเออสวย ซ้ำศพไหมซ้ำศพไหมไม่ซ้ำโอเคดี พิเศษแล้วกันเก็บตังค์มาซื้อไอวอล รีเสิร์ตอัดตัวไง รีเสิร์ตอัดตัว รู้จักเปล่านั่นละเก้าสิบอะโคตรจุก สองนัดเกือบตายอะไรประมาณนั้นอะ โอ้โหเกือบลงทะเล เราจะมาดูพ่อหนุ่มคนนี้เล่น Desert อัดตัวกันฮะ โอ้กระเป๋าหลอกลวง เราจะมาอ้าวชิตเกือบตกทะเล อุ้ย สวย อุ้ยอุ้ยมัน Desert เหมือนกัน สวยได้หนึ่งคิว <laughs> เฮ้ย มันลูกซอง ปั๊มยาแป๊บ กูตาย <laughs> โอ้โห อยู่ตรงนี้ ปืนไหนดีวะอันนี้แล้วกัน อือเกือบมือลั่นไปซื้อเห็ดซะแล้ว ครับขอบคุณขอบคุณครับ เพิ่งเคยเจอแล้วเนี่ยมาให้หัวใจอย่างเงี้ย ปกติมีแต่แบบเต้นท่าไก่ใส่แล้วก็ยิงหัว ล้มแล้วไม่ชุบ <laughs> ไอ้ล้มแล้วไม่ชุบไม่แปลกไอ้เต้นท่าไก่ใส่กูแบบ ฮะกูผิดอะไรวะอยู่ดีๆมันเต้นท่าไก่ใส่โอ้ ลิ้นพันแต่เพื่อนก็แตกไปแล้วหนึ่งตัวหนึ่งคนสิ อัดตัวลุมกันอัดตัวมันสวย ตายมัน อุ้ยมันมันอยู่ข้างหลัง เพื่อน รูดของเว้ยเนาะ ตายหมดตี ภาคทีหลังอีกแล้วเราจะมาดูกันว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาจะสามารถ ชนะไปได้หรือเปล่า คลิปนี้อาจจะลงตอนเช้าก็ได้ โอเคสถานการณ์ตึงเครียดกูจะแพ้แล้ว ดาวนี้เราต้องปกป้องไว้ให้ได้เข้าใจไหมไอ้คนที่ให้หัวใจกูเนี่ย ระเบิดมันขึ้นมาเพื่อน เข้าไปในบ้านเลยแล้วกันเพื่อความปลอดภัย เอาเอาเอาใครยิงใครยิงกูไม่รู้เรื่องอะไรเลย เอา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  เอาเอา ไปแบบ ไส้ระเบิดอะ โอ้โหวิ่งสวนเลยเมื่อกี้ โอ้โห เอ้า เมื่อกี้อยู่เมื่อกี้อยู่ในโคโน่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันอยู่นอกโคโน่ไม่ใช่เหรอวะ โอเคไม่เป็นไร ไม่แต่มองกันดาว
Protect those you love.
โอ้กูเพิ่งตกกดท่าเต้นยังไม่ถึงหนึ่งวิเลย กำลังจะพูดเลยว่าจะไม่เล่น เอ็ม ห้าร้อย ตลอดชีวิต และมาเจอด่านแบบ คือต้องใช้ปืนระยะไกลถ้าระยะใกล้ต้องแบบ คือตายแน่ๆค่าระยะใกล้อะ แล้วก็ไม่ถนัด เอ็ม ห้าร้อย ด้วยเราจะซื้อมาทำไม เออเอากระโดดกระโดด ไปช่วยเพื่อนคนนั่นดีกว่า หนึ่งนัดสองนัดสามนัดอุ้ยอุ้ย สี่นัดเอามันตายไปแล้ว เอายังไม่ตายมันเปิดครูโน่ เอาเอาตายหมดตี้เลยกูคนเดียว เอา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  มันต้องชุบเพื่อนก่อนไม่งั้นไม่ได้ กูไปแล้วนะ เอ้ย โอ้ ลีเชต เอ้ยแพ้สองตาติด <laughs> แน่ๆหรือเปล่า เชื่อใจในเพื่อนร่วมทีมของเรา เอ้ยไปกับโมคูเลยค่ะ ไม่ไปตรงนั้นกับโมคูแล้ว อยู่ตรงนี้ก็ได้ โอ้โห รัวกระสุน มันเหลือสองตัว มันเหลือสองตัวนะเพื่อน อุ้ยกว้า เฮ้ยหัวแตกนะว่ะเพื่อน สวย โคตรรน มันจะมีคนมาทางนี้หรือเปล่า ตาย ไม่ตั้งไอวอลด้วยนะหรือว่าไม่มีไอวอลวะ เอาเพื่อนเราโดนอู เราเพื่อนเราโดนตูตีตายไปแล้ว มันอยู่ไหนอะเพื่อน หลังจากที่ยิงไปคนหนึ่งก็ไม่รู้อีกเลยว่าอีกคนหนึ่งมันสุดท้ายไอ้สองคนสุดท้ายสิมันอยู่ไหน โอ้กูรู้เลยมันอยู่ไหน เอ้าตั้งวอไม่ติด จิมไปเลย เพื่อนละปาระเบิดไปปิดฉากตายหมดสองคน เฮ้ย รู้สึกไม่ค่อยมี แรงใจทำคลิปสักเท่าไหร่ ทำคลิปแบบไม่เต็มใจ ตอนแรกก็เต็มใจอยู่คนดูเยอะตอนนี้คนดูก็อู้ระเบิด ขี้แทบแตก งั้นก็เอาระเบิดกลับคืนไปนะไอ้หนุ่มเอ้ย เอาไปสองลูกเลยนะ เอาเปิดโคโน่นะนะ อยู่ไหนวะ สวย แล้วมันทำไมไม่ปั๊มยา อูตกใจคิดว่าคนหมาเนี่ย เพื่อน อัดตัวไปหนึ่งสเต็ป ว้าว เอาเอาเอาคนดูสามคนมันดูกูเฉยเลย จริงๆคนที่เป็น รี วี พี มันควรได้ดูหรือเปล่าวะไม่รู้อะ เล่นสไนดีกว่า เราจะมาดูกันดูโอ้เอาไม่ดู เอาไม่ดูได้ไงวะล่ะ เอาไม่ดูอีกแล้ว ปั้ง โอ้ ภาระถ่วงทีมอีกแล้ว ก็ปิดคลิปเลยละกันโอเค